พระพุทธศาสนาก็
ดูรอยพระพุทธบาท
เพราะว่าได้พิจารณาในอาหาร
ใหญ่มาก
อันเนี้ยถึงสอนถึงพระถึงเณรถึงได้เข้าใจถึงวันถึงวัน
อันนี้ กี่เสียนเจ็ดเสียน
เพราะว่าถ้าบัดบอกบัดสอนก็จะกลายเป็นว่าละเลยเพิกเฉย
เก้าเสียนเก้าเสียน เก้าเสียนเก้าเสียน
อันเนี้ย
พญานาค
อย่าง
อย่างนี้ทำถาวรเลยเนาะ
ศรัทธาญาติโยมบางคนเปิดมาถามอาตมาว่าเออตุ๊ลุง
ไม่ถาวรเลย แต่หน้าหนาวเนาะเย็บ
บางคนเปิดมี
ตลอดเลยนะ
มี
ทำขึ้นมาใหม่ค่ะ
คำคิดอะเปิดว่า เออแล้วก็ตุ๊ลุงทุกวันนี่กินจิ้นกินปลาก็โอ้ฉัน เรียกมัน
จ้าใส่เหรียญลงไป
อย่างสมมติว่า ศรัทธาเนี่ย ไปซื้อจี้มาเนี่ย มันก็ต้องฆ่า
หนูใส่ไปลูก
อันว่าฆ่าเนี่ยมันมีคนกินเพราะมีคนกินจึงมีคนฆ่า
ใส่ไปสามเหรียญ อ่า
บางคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นคล้ายๆว่า คือเจ้ากินจี้คือเจ้ากินปลาเนี่ย อันที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่า ก่อนที่พระสงฆ์จะฉันจะบริโภคเพราะอย่างเพราะว่า พระสงฆ์ก็จะได้มามีเตาไฟลูก มันจะมีโอ่งไฟเตาไฟมาแกงออมซื้อที่ลาบมาลาบเอาคนเดียวโคโคคักคักนี่โอ้อันนี้บัตรซื้อของ ทีนี้เมื่อศรัทธาได้ถวายมานี่ ถ้าสมมุติว่าเปิดใส่ป่าก้อนมาอีก
ลำพูนนี่ประดิษฐ์